สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูน้ำทิพย์มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ นั่นคือเพลงนิ้วมือเต้นระบำ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ รอบแรกคุณครูน้ำทิพย์จะร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังกันนะคะ นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย หนึ่งโยกซ้าย สองโยกขวา สามก้าวหน้านิ้วสี่ถอยหลัง ทำยังไงดีนิ้วก้อยน่ารัก คอยักยักหมุนไปหมุนมา นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะร้องเพลงกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปคุณครูน้ำทิพย์จะพาเด็กๆมาทำท่าทางประกอบไปทีละท่อนนะคะ ครูน้ำทิพย์อยากให้เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่อนที่บอกว่า นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย ให้เด็กๆยกนิ้วมือทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย หนึ่งโยกซ้ายนะคะ ให้เด็กๆยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็โยกไปทางด้านซ้ายนะคะ หนึ่งโยกซ้าย สองโยกขวานะคะ ก็ให้เด็กๆยกนิ้วชี้ขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆโยกไปทางด้านขวานะคะ สองโยกขวา สามก้าวหน้าให้เด็กๆยกนิ้วมือขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ เป็นสามนิ้ว ข้างละสามนิ้วนะคะ สามก้าวหน้า นิ้วสี่ถอยหลังก็ยกนิ้วมือขึ้นมาแล้วก็ถอยหลัง ทำยังไงดีนิ้วก้อยน่ารักคอยักยักหมุนไปหมุนมานะคะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ค่ะ ชูนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วก็ทำยังไงดีนิ้วก้อยน่ารัก คอยักยักหมุนไปหมุนมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นนิ้วมือจ๋าออกมาเต้นรำสำราญใจจริงเอ่ยเหมือนเดิมนะคะ นิ้วมือจ๋าออกมาเต้นรำสำราญใจจริงเอ่ย นับแล้วก็เด็กๆก็นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆพอจะทำตามกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะเราก็จะร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย หนึ่งโยกซ้าย สองโยกขวา สามก้าวหน้านิ้วสี่ถอยหลัง ทำยังไงดีนิ้วก้อยน่ารัก คอยักยักหมุนไปหมุนมา นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าเด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำทิพย์มีเครื่องดนตรีมาประกอบเพลงนิ้วมือเต้นระบำของเราค่ะ นั่นก็คือแทมบูรีนค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเสียงแบบนี้ค่ะ อ่า เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย คุณครูน้ำทิพย์ก็จะมาใช้ประกอบเพลงนิ้วมือเต้นระบำของเรานะคะ คุณครูน้ำทิพย์จะเคาะแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย หนึ่งโยกซ้าย สองโยกขวา สามก้าวหน้านิ้วสี่ถอยหลัง ทำยังไงดีนิ้วก้อยน่ารัก คอยักยักหมุนไปหมุนมา นิ้วมือจ้าออกมาเต้นรำ สำราญใจจริงเอ่ย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย เรามาทวนชื่อเพลงกันค่ะ เพลงของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะ นิ้วมือเต้นระบำค่ะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีชื่อว่าอะไรคะ อ่า แทมบูรีนค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูน้ำทิพย์มาดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย